สวัสดีครับพบกันที่ช่อง sportnewsTDED เช่นเคยแหล่งรวมข่าวสารลูกหนังฟุตบอลที่คุณรักไว้ที่นี่วันนี้ขอเสนอข่าวมันสมควรที่สุดแล้ว Cole Palmer สื่อเจ้าดังรายงานเผยเชลซีจะเพิ่มค่าแรงให้กับ Cole Palmer อย่างงามหลังกองกลางตัวรุกสำแดงฝีเท้าได้อย่างน่าประทับใจอีกครั้ง สิงห์บลูหวังมัดตัวให้สตาร์ทีมชาติอังกฤษรับใช้สโมสรยาวเหยียดเป็น 10 ปีด้วย พาเมอร์ถูกเชลซีดึงตัวมาจากแมนเชสเตอร์ซิตี้เมื่อซีซั่นที่ผ่านมาด้วยค่าตัว 42.5 ล้านปอนด์ราว 1,997 ล้านบาท ดาวเตะวัย 22 ปี ประเดิมค้าแข้งกับทีมสแตมฟอร์ดบริดจ์ได้อย่างน่าฮือฮาด้วยการพังประตูในลีกได้ 22 ลูก และมีส่วนกับการทำประตูในลีก 33 ลูกจาก 33 นัด เท่านั้นไม่พอพาเมอร์สร้างชื่อเพิ่มเติมกับทีมชาติอังกฤษได้เช่นกัน แม้จะไม่ใช่นักเตะตัวจริงในศึกยูโร 2024 โดยเขามีผลงานที่เตะตาในฐานะตัวสำรอง และยิงประตูตีเสมอสเปนได้ในนัดชิงชนะเลิศก่อนที่สิงโตคำรามจะปราชัย 2-1 ต่อผลงานที่น่าปรบมือของพาเมอร์ส่งให้เชลซี พร้อมเพิ่มค่าแรงให้กับเจ้าตัวอีกจากปัจจุบันสัปดาห์ละ 80,000 ปอนด์ราว 3.7 ล้านบาท ซึ่งไม่ใช่เรทในระดับท็อปของสโมสร แถมถือเป็นเรทที่ต่ำด้วย ถ้าหากจะเทียบกับบรรดานักเตะชุดใหญ่ในทีม นอกจากจะมอบค่าแรงให้พาเมอร์เพิ่มขึ้นหลายเท่าแล้ว สิงห์บลูหวังรั้งเขาอยู่กับทีมนาน 10 ปีหลังเจ้าตัวลงน้ำหมึกกับสโมสร 7 ปี โดยพวกเขาจะพูดคุยกับตัวนักเตะและตัวแทนของเขาถึงเรื่องอนาคตในอีกไม่ช้า ขณะเดียวกันพาเมอร์แสดงความทุ่มเทให้เห็นด้วยการกลับมาซ้อมกับสโมสรแล้ว ทั้งๆที่เพิ่งรับใช้ชาติมาในทัวร์นาเมนต์ใหญ่มาหมาดๆ โดยมีภาพแสดงให้เห็นว่าเขากำลังยกเวทภายใต้การดูแลของโค้ชหลังจบเกมชิงดำยูโร 2024 เพียงแค่ 48 ชั่วโมงเท่านั้น เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาแต่เขาจะไม่บินไปทัวร์นาเมนต์อเมริกากับทีมในสัปดาห์นี้ โดยเศรษฐีลอนดอนจะฟาดแข้งกับแร็กแฮมวันที่ 25 กรกฎาคม เอาละครับ ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามให้ช่อง sportnewsTDED ของเราด้วยสำหรับวันนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ